ทุกคนนี้จะพามาทานโรตีโอ่งนะฮะที่เป็นกระแสโด่งดังเหลือเกินนะฮะที่มีโอ่งวางไว้หน้าร้านแบบนี้เลยนะฮะแล้วทำสดๆใหม่ๆร้านไหนไม่ได้ครับโรตีโอ่งประชาอุทิศนะฮะนี่ฮะต้องโทรมาจองก่อนนะครับบอกไว้ก่อนถ้าเดินเข้ามานี่ไม่มีโต๊ะนั่งแน่นอนเพราะร้านเขามีแค่6โต๊ะนะฮะวันนี้ผมสั่งเป็น double cheese บวกกระเทียมนะฮะแล้วก็นานนะฮะเขาเรียกว่าแป้งนานนะฮะแล้วก็เป็นโรตีธรรมดามี3แบบวันนี้ขอถ่ายเป็น double cheese บวกกระเทียมแล้วกันเนาะนี่ฮะหลังจากเด็ดแป้งเสร็จพี่เขาก็จะเอาแผ่นชีส2แผ่นนี่แหละลงมาคลุกเคล้าในแป้งนะฮะด้วยกันแล้วก็มีเครื่องมือเนี่ยตัวกลึงๆเนี่ยให้แผ่นแป้งอ่ะมันแบนๆเพื่อจะได้เข้าเตาแล้วก็ตบอัดเข้าไปในโอ่งแบบนี้เลยนะฮะดูแผ่นที่2โอ้โหอยู่ใกล้ๆคือร้อนความอดทนเขาสูงมากแต่แป้งก็หอมมากบอกแบบนี้ได้มาแล้วครับ double cheese บวกกระเทียมแล้วก็แป้งโรตีแล้วก็แป้งนานธรรมดานะฮะเราก็สั่งแกงไก่มาเพิ่มนะฮะแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำอาจาดใช่ไหมอันเนี้ยแกง chicken butter นะฮะมาซาร่าอันนี้ก็อร่อยเดี๋ยวขออนุญาตชิมเป็น double cheese บวกกระเทียมก่อนนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแบบยังไม่จิ้มอะไรเลยนะครับก็หอมกระเทียมดีครับแล้วคือแป้งอร่อยมากใหม่ๆสดๆราดด้วยแกง chicken butter นะฮะมาซาล่าโอ้โหเข้ากันอีกแบบนึงแล้วเพื่อนผมมืออาชีพมากนะฮะเขาบอกฉีกแบบนี้จะได้ทานง่ายๆอ่ะจัดไปเลยครับตามเขาเลยแล้วก็สั่งอีกอันนึงเป็น jumbo mix roll size L นะครับเป็นไก่ติกก้าทูน่าไข่แล้วก็ชีสโอ้โหชื่อยาวมากๆนี่ฮะหลังจากที่เขาแป้งเนี่ยไป grill ในเตาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะใส่ไข่เนี่ยในกระทะแล้วก็แป้งแผ่นนั้นแหละมาโปะทับเพื่อจะใส่ไอ้ไก่ติกก้าทูน่าชีสอะไรของเขาเนี่ยนะฮะไว้ด้านในแล้วก็จะห่อเหมือนม้วนโลออกมาเนี่ยนี่ดูหน้าตาก็น่ารับประทานนะผมว่าไอ้ซอสอันเนี้ยอร่อยผมชอบนะสีส้มๆเนี่ยแล้วก็เติมผักนะครับนี่อันนี้เป็นไก่ติกก้าเขาเรียกนี่แบบนี้นะฮะนี่แล้วก็เติมมะเขือเทศเติมหอมใหญ่นะฮะใส่เข้ามาแล้วก็ราดซอสเข้าอีกทีแล้วเขาก็ม้วนเหมือนแบบเป็นโรนะฮะเรียบร้อยแล้วครับนี่หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบพอดีคำแค่นี้ก็หอมแล้วครับแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานเดี๋ยวลองไปชิมกันนะครับนี่ฮะดูดิน่ากินไหมคือผมว่าอร่อยเลยเมนูเนี้ยลองไปดูกันได้นะครับร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับขอแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะครับถ้ามาเลยเนี่ยผมว่าอาจจะไม่มีโต๊ะนั่งหรือว่ารอนานนะครับร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงลองมาดูกันได้นะครับขอบคุณครับผม